แล้วรู้ไหมว่าทำแบบนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ตอนนี้รู้แล้วล่ะครับ เพราะสิ่งที่ทำไปเนี่ยมันเป็นความคึกคะนองของวัยรุ่น
ก็แสดงว่าที่มาบวชเนี่ย เพื่อหนีสิ่งนี้ละสิ
ไม่เกี่ยวครับ
แล้วมาเล่าให้หลวงพ่อฟังทำไม
ลำนำ คือที่ผมหนีมาบวชเนี่ย ผมทำผู้หญิงท้องครับ
แสดงว่าหนีผู้หญิงมาบวช ผู้หญิงท้องแค่คนเดียว
2 คน
แสดงว่ามีแฟนสองคน
3 คนครับ
โอ้ย
อุ้ย ตี 5อีกแล้วค่ะ <laughs> นิมนต์ค่ะ หลวงพี่คะ คือ ฮอร์โมนมีเรื่องมาถามหลวงพี่หน่อยอะค่ะ
มีอะไรหรือโยม
คือว่า ถ้าเกิดว่าหลวงพี่ไม่ได้เป็นพระ แล้วเราสองคนก็รักกันมาก เกิดวันใดวันหนึ่งฮอร์โมนตายไปจากโลกนี้ หลวงพี่จะทำยังไงอะคะ
อาตมาก็จะไปบวช
เป็นความรักที่ทุ่มเทมาก ทำไมถึงบวชล่ะคะ
เพราะบนไว้ไง
หยอกตลอดเลยนะคะ
อายุวันโนสุขัง ภาลัง
ความรักจะมีความสุขได้ ต้องใช้พลัง อีกนิดนึงลูก พ่อ
หลวงพ่อให้โยมสองคนไปตามผม มีเรื่องอะไรล่ะครับ
หลวงพ่ออยากจะถามหลวงพี่ว่าที่หลวงพี่มาบวชเนี่ย เป็นยังไงบ้าง
ข้างบนวัดมันค่อนข้างสูง อากาศก็หนาวนะครับ
ไม่ได้หมายความอย่างนั้น ที่หลวงพี่มาบวชเนี่ยได้อะไรบ้าง
อ๋อ ก็ได้ให้ข้าวหมา แล้วก็ได้ตีระฆังตอนเย็นนะครับ
นี่ไงหลวงพ่อคิดว่าจิตใจหลวงพี่ยังไม่นิ่งยังไม่สงบพอ หลวงพ่อจะส่งหลวงพี่ไปศึกษาธรรมที่กรุงเทพ
กรุงเทพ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 เหรอครับ
ใช่หลวงพี่คิดว่าไง
ไปครับ
ทำไมตอบแบบไม่คิดไม่อะไรเลยอ่ะ
อ๋อ ก็หลวงพี่เขาจัง พูดทำไม แล้ว หลวงพ่อจะให้ผมไปวันไหนล่ะครับ
ตอนนี้
ตอนนี้เลยเหรอครับ
ไปเก็บข้าวของก่อนแล้วอีกสัก2 วันค่อยออกเดินทาง
ได้ครับหลวงพ่อ
เวลาที่โยมมากรุงเทพเนี่ย โยมควรจะตั้งสติ เวลาจะทำอะไร ควรจะไตร่ตรองให้ดี กรุงเทพเนี่ยมีคนร้อยพ่อพันแม่เราควรทำตัวให้เหมือนคนพื้นที่จะได้ไม่โดนคนอื่นหลอกเราก็จะไม่อายคนอื่นเขา ครับหลวงพี่ โยม
คะ
อนุสาวรีย์ชัยไปทางไหนเหรอ
เนี่ยค่ะ อนุสาวรีย์
หลวงพ่อบอกว่าพอเราถึงอนุสาวรีย์แล้วเนี่ย เราต้องไปต่อรถเมล์สาย8โยมลองดูซิรถสาย8มาหรือยัง
เนี่ยหลวงพี่28ไป
โยม28ขึ้นไม่ได้38ก็ขึ้นไม่ได้
แล้ว18อะหลวงพี่
18ก็ขึ้นไม่ได้หลวงพ่อบอกว่าต้องสาย8เท่านั้นท่องไว้เลย8
8
8
8
8
8
8
8
8โยมเดี๋ยว ท่องซะจนไม่ใช่เลขละ
หลวงพี่ นี่ไงสาย8โอ้พี่โอ้ย ไอ้มโนมึงอย่าเบียดกูมโนไอ้มโน